พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่สนใจเติมเกมผมมีร้านมาแนะนำนะเป็นร้าน CookieLand Shop นะครับรับเติมเกม FC Mobile และเกมอื่นๆอีกมากมายครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอนครับสนใจกดลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยนะครับ
กราบสวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแมตช์กระชับมิตรนะครับสำหรับน้องๆในลีกกันแล้วกันครับที่ ขอกระชับมิตรมานะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมฝากพี่ๆน้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม เมื่อวานเราลงคลิป ในส่วนของโหมดผู้จัดการทีมนะครับนะ ก็ยังอยู่แชมเปี้ยนอยู่นะครับนะยังรอดอยู่นะแต่ก็ไม่รู้ว่า วันพรุ่งนี้จะรอดหรือเปล่านะครับนะ สถิติก็ยังอยู่การชนะอยู่ที่23แมตช์นะครับเสมออยู่ที่17นะครับแพ้13นะครับ ก็โดยรวม ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่ว่าอันดับมันก็ ค่อนข้างที่จะสูงนะครับเพราะว่าแต้มของเรานะครับยังน้อยอยู่นะครับนะก็ไม่รู้ว่าจะดันขึ้นไปได้หรือเปล่ารักษาระดับของตัวเองได้หรือเปล่านะครับแต่ถ้ามันตกชั้นก็ไม่เป็นไรนะครับก็ไว้เป็นซีซั่นหน้าก็แล้วกันค่อย มา ปรับกันเอาใหม่นะครับนะในส่วนของหมวดผู้จัดการทีมนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับใครที่รอนะครับนะ รับของรางวัลนะครับก็อย่าลืมนะครับเข้าไปที่หน้าช่องของเรานะครับผมคุณจะเห็น โพสต์ของเรานะครับในเวลา 12 นาฬิกานะครับผมก็สามารถใส่ชื่อเล่นนะครับตามด้วยทีมที่คุณชอบกันได้เลยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับกติกาของเราต้องเป็นผู้ติดตามช่องเราเท่านั้นนะครับผม กดไปที่หน้าหลักนะครับหน้าหลักของเรานะครับแล้วกดไปที่คำว่าชุมชนนะครับคุณก็จะเห็นเลยนะครับนะเป็นโพสต์นะครับเวลา 12 นาฬิกาจุด 0 น.นะครับ จะปิดรับนะครับจนถึง 16 นาฬิกาจุด 00 น.นะครับผมถ้าเกินกว่านั้นก็ไม่รับแล้วนะครับส่วนการจับ ฉลากนะครับก็จะ หลังจาก ผม เตรียมการเรียบร้อยแล้วผมก็จะทำคลิปทำอะไรอัดลงนะครับให้กับพี่ๆน้องได้รับชมกันเลยครับนะ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราจะพาไปชมแมตช์กระชับมิตรนะครับสำหรับน้องๆในลีกกันเลยนะครับผม โอเคครับผมก็เข้ามาแล้วนะครับผมนะ ก็โอ้โห OVR น้องสูงกว่านะครับนะแรงก็เยอะกว่าเรานิดนึงนะครับผมก็มาดูกันครับว่าเราจะ เป็นยังไงครับแพ้หรือชนะครับผมนะก็เป็นแมตช์กระชับมิตรนะครับสำหรับน้องๆที่อยู่ในลีกนะครับผม โอ้โหทีมโคตรตึงเลยครับผม OVR 96 นะครับ 4-3 Holding นะครับผม แผนของเราก็เป็น 3-4-1-2 ครับผมนะ มาครับลิเวอร์พูลเจอกับอินเตอร์มิลานครับผมมา น้องมันฝ่ายเคลียร์บอลนะครับ
As equipes parecem bem concentradas, preparadas e a fim de jogo.
มา ก็
Tomara que correspondam em campo.
น้องเป็นฝ่ายครองบอลอยู่นะครับตอนนี้ โอเคมาดูว่ารูปเกมจะเป็นยังไงออก
Mohamed Salah.
ข้างไปก่อนนะครับ
Desviou e saiu pela linha lateral.
เป็นฝ่ายทุ่มนะครับน้องมันฝ่ายทุ่มมา
Marquinhos. Blanc. Robertson tem a bola.
ก็อย่าลืมนะฝากร้าน CookieLand Shop กันด้วยนะครับรับบริการเติม
Vinícius Júnior.
เกม FC Mobile นะครับผมนะสามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปกันได้เลยนะครับผม
Bola tocada no Bala. Robertson. Aparece bem a defesa.
เราได้จับบอลแล้วนะครับไปยังไงโอ้โหไม่ผ่านครับผม
Corta. Lothar Matthaus.
ชนโลลงบองหรือเปล่านะเมื่อกี้เนี่ย
E eles vão descendo para o ataque.
มา ยังไงโอ้โหรับได้ครับชิปมาลูกนี้
Ela vinha de longe. Boa defesa do goleiro.
ไป กูตัวโยนไปให้ซอนเฮืองมินครับผม
Son.
ซอนเราขายไปแล้วนะครับร่าง ST นะครับนะก็เรามีร่างLM
Alan.
อยู่แล้วนะก็เลย
Foi pro Courtois.
จำเป็นต้องขายนะครับนะเอาเงินไปเสริมทีมอย่างอื่นดีกว่านะเพราะว่า
Robertson.
ST เราก็มีเยอะแล้วนะครับ
Vinícius Júnior.
เออร์ลิงฮาแลนด์ก็ยัง ใช้ได้นะครับผมมา
Bola passada para o Fenômeno.
โอ้น้องเป็น
Valverde.
ครองบอลดีมากนะครับนะ
Mohamed Salah.
ครองบอลดีแล้วก็จ่ายบอลดีด้วยนะครับนะ โมซาร่าครับยังไงโอเคครับผมเคลียร์ได้
Chega para cortar, vai bem.
ชิโนร่าครับจ่ายมาให้โกโกชาครับผม แล้วก็คืนมาให้ นะครับป๊อปปี้ชาลาตันครับ
Segue
ลูกนี้ยังไงครับผมโอ้โห
para fazer desempatar.
super save ครับกูตัวครับผม
Salva o goleirão no mano a mano.
Pode contar como gol aí pro goleirão, Villani, que defesaça!
มาลูกเตะมุมของ เราครับผม ฮาแลนด์ได้ไหมโอ้โหฮาแลนด์ยกมือแต่ว่าไม่โดดนะ
Faz o simples, faz o certo, tira com segurança.
ครับนะ มา จังหวะสวนกลับโอเคครับได้อยู่ เอาเสีย
Corta e corta bem, boa leitura do lance.
บอลแล้วนะครับ เอายังได้ครับ ยังไงยังไง
Enzo Fernandes.
เอ้ยเอ้ยฮาแลนด์โอ้โหไม่ได้ครับผม จ่ายไปให้ฮาแลนด์อีกแล้วครับลูกนี้เอ้าเรียบร้อย
Se fizer assume o jogo.
super save อีกแล้วครับโอ้โห
Defendeu no mano a mano.
เรียบร้อยไม่ได้นะ
Que defesa espetacular foi essa, Villani.
super save นะครับผม มา
O gol parecia certo.
จังหวะเตะมุมโอ้โหไม่ได้เลยนะครับนะ ก็ต้องบอกเลยว่าภาคนี้นะครับลูกเตะมุมนะครับก็จบครึ่งแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
Bem, bem no desarma.
ลูกเตะมุมเนี่ยยากมากๆเลยนะครับนะ
A Internacional dá o toque.
ก็ เป็นอะไรที่ดีขึ้นมา หน่อยนะครับสำหรับลูกเตะมุมนะ
Começa a segunda etapa.
ถ้าเป็นภาคที่แล้วก็บอกเลยว่าแทบจะเข้าไปแล้ว 90% นะครับผม เอา เราเสียบอลนะครับนะ
Valverde.
เราเป็น ฝ่ายเคลียร์บอลแท้ๆแต่ว่าเราเสียบอลแล้วนะครับเอาวิ่งไปแล้วครับโมฮัมเหม็ดโมซาลาครับผมจ่ายมายังไงครับ
Mohamed Salah. Valverde
ลูกนี้เอา ได้อยู่
perdeu a posse de bola.
เอา โดนจุดโทษไหมเนี่ยไม่โดนครับผมไม่ฟาวนะเอาโอเคได้อยู่
Enzo Fernandes.
แล้วก็เออร์ลิงฮาเลนจ่ายไปที่ชิโนล่าครับไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วทันไหมทันไหมทันไหมโอ้โห
Limpo no lance, só na bola, precisão se
เอา โดนดึงครับ
para tirar o empate do placar, Caio.
ผู้ตัดสิน เป่าจุดโทษเลยครับ
Saiu o gol,
ผม
eles vão ter que mostrar a reação logo.
ก็
Esse é o tal.
ไปทางซ้ายเลยครับมุมซ้ายครับผมมาก็ขึ้นนำกันก่อนนะ จุดโทษไม่นับนะครับจุดโทษไม่นับนะครับผมนะ
Gol, ele converte.
ก็เป็นการผิดพลาดกันได้นะครับ
O chute foi de média distância, mas ele fuzilou o goleiro.
เป็นแมตช์กระชับมิตรเนาะก็ ถือว่า ไม่ นับกันแล้วกันนะครับผม
Não deu tempo dele reagir.
มา
No replay, a gente vê como ele pega bem na bola. Que pancada!
O Liverpool sai com a bola.
เราก็
Agora atrás no placar, muda o jogo.
น้องก็ปวด หัวนะครับนะ ก็บางครั้งมันก็มีจังหวะเหมือนกันนะครับจังหวะดึงแบบนี้คือบางทีเราไม่ได้เป็นคนทำอะไรนะแต่ ว่า
Vem descendo para o ataque, pode levar perigo.
AI มันดึงของมัน เองนะครับนะ
Terço final.
ก็นั่นแหละนะครับผม เจอบ่อยอยู่เหมือนกันครับโยนมาลูกนี้ครับโอเคครับเคลียร์ได้
Bobby Charlton.
แล้วก็จ่ายไปที่ฮาแลนด์ฮาแลนด์ไปที่ชิโนล่าอีกแล้วครับชิโนล่ายังไงครับผม โอ้โหไม่ผ่านครับประกบ
Tira a bola e sem falta.
2 เลย ก็เราได้ฟาวนะครับมา
Para Internazionale de Milão.
โอ้จะเล่นบอลไวนะครับ ยังไงครับลูกนี้ยังไงคืนไปให้
Fernandes. Fazer o gol.
เรียบร้อยครับชิโนล่าครับลูกนี้โอ้โหนับนะครับลูกนี้นับ ก็
É da
ขึ้นนำอีกแล้วนะครับผมนะ
Gol importante para mostrar quem manda no jogo.
ก็นับเป็น 1-0 ก็แล้วกันนะ ครับ ลูกจุดโทษเราไม่นับนะครับผม
No replay, quem sabe faz. Não tinha muito espaço, a marcação estava ali em cima, mas ainda assim conseguiu fazer o gol.
สวยงามมากเลย นะครับยิงแบบ สอดเข้าไปคมมากเลยนะครับชิโนล่านะครับผม
Para recomeçar o jogo, 2-0 no placar.
มา ดูกันต่อครับนาทีที่ 78 นะครับผม
Valverde.
น้องครองบอลดี มากเลยนะครับครองบอลดีมากนะครับ
Michael Ballack.
อาจจะเป็นเพราะ
Reta final, a cabeça pensa, a perna não obedece.
ว่า น้องเทนแล้วก็ตีบวก
Faltam 10 minutos para acabar o jogo.
คือ นักเตะในทีมอ่ะ ทั้งเทนทั้งตีบวก
Vinícius Júnior.
เยอะมากเลยนะครับ OVR เยอะมากนะครับนะ
Bola para o Lothar Matthaus.
เอาเราก็ไป
Rola um desarme na defesa, sem falta.
เบียดมาได้นะครับผม เออร์ลิงฮาแลนด์เสียบอลนะครับ
Vinícius Júnior.
มาครับผมมา นาทีที่89แล้วนะครับ90แล้วนะครับทดเวลา2นาทีนะครับผม
Tentou fugir da marcação, saiu com a bola.
ก็ออกข้างไปนะครับ ก็เกมนี้ก็น่าจะ
Matthaus. Vinícius.
จบเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อในเกมที่2กันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเกมที่ 3นะครับนะ
A balada tá na conta da EA Sports.
ไม่ใช่เกมที่2 เกมที่ 2 อัดคลิปไม่ทันนะ
Já falamos ao vivo em definitivo no palco do jogo.
ครับแต่ว่าเสมอกัน ไปนะครับ 1-1 ก็
A bola já vai rolar.
มาต่อกันใน เกมที่ 3กันแล้วกันนะ
Eu, Gustavo Villani, tenho o comentarista Caio Ribeiro aqui ao meu lado na cabine.
ครับผม
Expectativa de um bom espetáculo para hoje. Liverpool
มา ครับผม
contra Inter de Milão.
เราก
E eu espero que as duas equipes busquem o ataque e que façam um grande espetáculo hoje em campo.
็ ชนะอยู่ เกมหนึ่งนะครับ เสมออยู่ 1 เกมนะครับนะมาดูว่า เกมนี้น้องจะชนะหรือเปล่านะครับ น้องครองบอลดีมากๆเลยนะครับ เล่นแบบ บุกไม่ขึ้นเลยเราบุกไม่ขึ้นนะครับนะ
Ronaldo,
ถ้าเกิดว่าใครเล่นอ่ะจะรู้เลยว่าถ้าเกิดว่าทีมฝั่งตรงข้ามอ่ะ
Lothar Matthaus. Robertson tem a bola.
ตึงอ่ะ
Michael Ballack.
มันจะเป็นยังไง คือมันบุกไม่ขึ้นนะทำยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับ
Ninguém chega. O ataque vai saindo.
คือบุกไปก็ตันอ่ะ บุกไปก็โดนปิดทุกช่องนะครับ
Valverde, para fazer, para desembocar.
ยังไงครับลูกนี้ โอ้โหบล็อกได้ครับ จ่ายไปให้ฮาแลนด์อีกแล้วครับชิโนล่า
Ele invade sozinho.
ยังไงโอ้ผ่านไหมได้ไหม ชิโนล่าจัดไปลูก power shot โอ้โหกูตัว
Rebate o goleiro, tem sobra.
เซฟ ถ้ายิงปั่นโค้งเมื่อกี้ก็น่าจะเข้าแล้วนะ แต่ว่าก็ <laughs> นั่นแหละนะครับนะ
Ronaldo Fenômeno.
มันเป็นแมตช์กระชับมิตรแล้วเราก็
Salah.
เล่นตามสไตล์ของเรานะครับไม่ได้เคร่งเครียดเหมือนลงแรงนะครับผมมา
Bola recuperada, valeu a pressão.
โอเค น้องมันฝ่ายครองบอลอีกแล้วครับผมครองบอลดีมากนะครับ
Mohamed Salah. Federico Valverde.
น้องเล่นดีนะครับ ก็
Ronaldo Fenômeno.
บางครั้งก็ต้องยอมนะครับ เรื่องการครองบอลเลยนะครับ เอาเราก็ไปเบียดมาได้ครับผม
JJ Okocha.
โกโกชาผ่านไหมผ่านไหม ออกข้างไปนะครับผม
Arremesso para os Reds.
น้องมันฝ่ายทุ่มนะครับ
Laurent Blanc.
สำหรับ
Robertson.
พี่ๆน้องท่านใดนะครับที่เล่นไม่ค่อยเก่งก็พยายามฝึก
Bola para o Lothar Matthaus.
เรื่อยๆนะ ครับ
Ligado, corta o passe.
แต่ก็ บอกเลยว่า แพลตฟอร์มนี้นะครับหลังจากที่ อัปเดตมาก็เล่นค่อนข้างที่จะยากนะครับนะไม่ว่าจะเป็นโหมด
Capita, Carlos Alberto. Federico Valverde.
ดวลตัวต่อตัวนะครับ นะบอกเลย
Bola com Michael Ballack.
ว่า ผมเนี่ยเป็นปัญหามากเลยครับเพราะว่าก่อนที่ จะอัปเดตอ่ะ
Retoma a bola na defesa, tá boa.
มันจับบอลดีนะครับนะบอลไม่ค่อยหลุดเท้านะครับแต่หลังจากที่อัปเดตมาครับบอลหลุดเท้าจับบอลไม่ติดเท้านะครับ
Ronaldo. Enzo Fernandes.
ก็เล่นยากนะครับนะ แรงก็ลดด้วยนะครับเล่นยากมากๆเลยนะครับนะ ก็
Bola recuperada pelos Reds.
คงจะต้อง เสริมทีมเรื่อยๆนะ ครับนะสำหรับโหมดดวลตัวต่อตัวนะครับหรือโหมด
Vamos para o jogo.
VHA
O quarto árbitro ergue a placa.
นะครับ ผม
Mais 2 minutos de bola rolando.
อ่ะ จบครึ่งแรกนะครับเสมอ
O juiz apita.
กัน 0-0 นะครับ
Final da primeira etapa.
มาดูกันต่อในครึ่งที่2กันเลยนะครับ ในส่วนของโหมด Head to Head นี่ก็
Começa o segundo tempo.
ถามว่าการส่ง
Bola rolando aqui no Estádio Morumbi.
บอลการจ่ายบอลดีไหมก็ ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับผมว่า
Subiu a bandeira, voltava do impedimento.
ถ้าเกิดว่าเขา ทำเหมือน
Não funcionou.
ภาคเก่านะครับภาคฟีฟ่าโมบาย
Tem que ensaiar, Caioba.
É, a bola enfiada saiu antes do que deveria, Guga.
ผมว่าน่าจะ ดีนะครับนะแต่ก็ ไม่รู้นะเขาคงไม่เลียน
Faltou leitura de jogo.
แบบภาคเก่านะครับนะ ถ้าเกิดว่าทุกโหมดเหมือนในภาคเก่าผมว่าก็น่าจะดีกว่านะครับ
Robertson.
เพราะว่าภาคนี้ เล่นยากนะครับเล่นยากมากๆเลย Head to Head ก็ขึ้นยากนะครับลงแรงก็โอ้โห
Bola no Mataus. Marquinhos.
เจอแต่ทีมอะไรก็ ไม่รู้นะครับ
Passa para o Salah. Federico
นาทีที่ 53 แล้วครับ น้องเป็นฝ่ายครองบอลครับครองบอลดีมากๆเลยครับ โอ้โห ลูกนี้ยังไงครับ เอาเรียบร้อยครับ โอ้โห เจอโดอ้วนนะครับ ยิง แทบจะ นอกกรอบเลยหรือเปล่านะ เดี๋ยวมาดูภาพช้ากันเลยดีกว่านะครับผม สวยงามมากเลยนะครับนั้นเนี่ย จังหวะกองหลังเราหลุดพอดีนะครับนะแล้วก็โดอ้วน วิ่งเข้ามานะครับ สวยมากเลยครับลูกนี้ ยอมครับผม อ่ะน้องก็เป็นฝ่ายขึ้นนำก่อนครับ1-0นะครับ หลังจากที่เรา พยายามยื้อไว้สุดสุดกำลังแล้วนะครับนะ น้องก็เป็นฝ่ายขึ้นนำก่อนนะครับผม ตึงจริงๆนะครับนะทีมของน้องครับผม เอาลูกนี้หลุดอีกแล้วครับ โอเคครับ กูตัววิ่งออกมา เซฟไว้ได้ครับผม มา โกโกชาฮึดสู้อีกหน่อยครับผมโกโกชาไปแล้วครับผมโกโกชา
Que não vai entrar todas não.
คอสลูกนี้ยังไงครับเออร์ลิงโอ้โหไม่ได้ครับผม มา น้องก็เคลียร์ออกไปนะครับ บอลก็ออกข้างไปนะครับผมนาทีที่ 70 ครับ น้องก็ขึ้นนำเรานะครับ1-0อ่ะ มาดูกันต่อเลยนะครับผม
Michael Ballack. Blanc.
ก็อย่าลืมนะครับวันพรุ่งนี้นะครับเวลา 12นาฬิกาจุด00นนะครับผมอย่าลืมไปลงชื่อนะครับ ชื่อเล่นพร้อมทีมที่ตัวเองชอบนะครับผม ใครไม่ได้ลงก็อดนะครับผมรอเป็น5,000 Subscribe กันแล้วกันนะครับผมมา เป้าหมายต่อไปของเราเป็น 5,000 Subscribe นะครับ
Esse é o Coxa.
ไปอีกแล้วครับโกโกชาครับผม ไปแล้วไปแล้วจ่ายไปให้ชิโนล่าแล้วก็เออร์ลิงฮาแลนด์นะครับ ชิโนล่ายังไง โอ้ไม่ผ่านครับผม
O ataque não tá bem hoje. Parece
อ่ะล้ำหน้าไปก่อนนะครับผม
Nada mudar, acho muito
หลายๆ คนก็ถามกันมานะครับว่าระหว่างชิโนล่ากับ R9 อันไหนดีกว่า ถ้าเรื่อง AI สำหรับ Head to Head นะครับผมว่า R9 ดีกว่านะครับโดอ้วนดีกว่าชิโนล่าหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ถ้า สำหรับคนที่เล่นเข้ามือนะครับชิโนล่าก็เก่งพอๆกับโดอ้วนเลยนะครับนะอ่ะ ยังไงครับ โอ้โห ไม่ผ่านนะครับ ก็ จะจบเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะก็อย่าลืมนะครับฝากร้าน Cookie Land Shop กันด้วยนะครับ พี่ๆน้องท่านใดที่กำลังหาร้านเติมเกม FC Mobile นะครับผมสามารถกดลิงก์เพจกันใต้คลิปกันได้เลยนะครับ สำหรับ EP นี้ขอบคุณมากๆครับ